ก็เลยว่าจะเปิด
โอเค
คือน้องที่ออฟฟิศผมเขาไม่เคยเชื่อ เขาไม่เชื่อที่ผมมาหาอาจารย์เนี่ยมันน้อยคนที่จะเชื่อว่าอาจารย์เอ ดีจริงของจริงทำได้จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีบางคนที่เชื่อแต่มันส่วนน้อยทีนี้ไอ้คนที่ไม่เชื่อเลยเนี่ยพอดีวันนั้นอ่ะเมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เขาอ่ะจะมาทำงานเช้าเขาจะมานอนที่ออฟฟิศผมนอนที่โรงรถนะครับจะมาจอดรอเข้าออฟฟิศ เขาว่าฝันเห็นเลย จะว่าเป็นควายก็ไม่เชิงเหมือนหมาก็ไม่เชิงตัวดำมากน่ากลัวมากครับผมตัวใหญ่มากที่แบบมาจะเข้ามา ในโซนออฟฟิศของผมเอง แล้วอยู่ๆก็มีวัวเนี่ยปรากฏให้เขาเห็นว่าเป็นวัวแบบสีขาวเป็นวัวเหมือนอยู่โอ้คนผมลุก โทษนะครับ เป็นวัวเหมือนวัวในพระราชพิธีครับสีขาวมียันใส่เป็นปล้องคอปล้องทองอะไรเงี้ยเป็นปลอกครับ เขาบอกวัวเราสวยมาก แต่มาซัดกับไอ้หมาที่ว่าที่เป็นไอ้ตัวน่ะตัวสีดำน่ะ ใส่กันลงรถได้พังหมดเลยบอกซัดกันนี่ฝุ่นตลบเลยไล่กันแบบว่าแต่ยังไม่รู้ว่าใครชนะใครแพ้เขาตื่นเขาตกใจ เขาไม่เล่าให้ผมฟังเขาไปเล่าให้น้องอีกคนหนึ่งฟัง เขาเลยบอกเขาก็เลยเปิดในรูปให้ดูว่าเป็นวัวองค์ไหน ในรูปภาพที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอาจารย์นะครับเขาบอกเขาชี้ไปองค์สีขาวสีเงินนะครับเขาบอกเป็นองค์นี้มียันแบบนี้เลยผมก็บอกแล้วทีนี้เชื่อหรือยัง เขาไม่มีอะไรให้สงสัยแล้วสำหรับอาจารย์ของผมก็บอกเนี่ยแล้วตอนเนี้ย ส่วนประสบการณ์ของผมเองเนี่ย ตอนนี้ผมขออาจารย์ใช้ชื่อผมแนะนำว่าไอ้ผมชื่อโอ๊ตผมขออนุญาตใช้นามว่าธนูทองเทพฤทธิ์อาจารย์อนุญาต ชื่อในเฟซผมจะเป็นโอ๊ตธนูทองเทพฤทธิ์นะครับอันนี้ขออนุญาตอาจารย์ใช้ผมเจอประสบการณ์กับพ่อธนูทองมานี่ผมว่าได้เกือบ10 ครั้งละ เพราะผมคุมงานก่อสร้างนะพี่คุมงานรับเหมาครับ เวลาผมทำงานเนี่ยผมจะอยู่แข่งกับพวกฝน พวกดินฟ้าอากาศอย่างนี้ครับผมจะเทถนนเทพื้นเนี่ย ฝนตั้งเขามา consult ไม่ให้ผมเท consult บอกห้ามเทวันนี้ฝนตก ผมบอกพี่ถ้าผมเทได้แบบว่าไม่เสียหายพี่ให้ผมเทไหมเขาบอกคุณรับผิดชอบนะ ผมมั่นใจถึงขนาดว่าผมรับผิดชอบทั้งๆที่ฝนมาแล้วนี่ ผมยกท่านมาบอกงี้เลยพ่อลูกเทปูนนะพ่อ ฝนไม่ให้มีนะพ่อฟ้าฝนลมแรงไม่เอานะพ่อเอาแดด ไม่เกินชั่วโมงครับเกลี้ยงหมด เป็นอย่างนี้ทุกครั้งทุกวันจนเขาบอกว่าถ้าผมอยู่ เทไปเลย ไม่กลัว ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้พี่ที่พูดถึงฝนมาแล้วมันไม่ตก มันจะมีองค์คู่ชีวิตผมองค์หนึ่งมาด้วยสีดำจะขนาดประมาณใหญ่กว่านี้ครับ รุ่นนี้ครับรุ่นนี้ที่ผมห้อยอยู่ สีดำ คือจะเป็นขนาดห้อยคอที่ใหญ่ที่สุดอันนี้จะเป็นแบบขนาดเล็กทั่วไปใช่ไหมครับเนี่ยประมาณนี้พี่เนี่ยประมาณสีขาวเนี่ยแต่เป็นองค์สีดำที่ผมห้อยอยู่
เล็กกับใหญ่นี่ต่างกัน
ถ้าถามผมไม่มีผลครับ มีคนเคยสงสัยว่าองค์เล็กๆแบบนี้ พลังจะแค่ไหนอ่ะเขาฝันเห็นเลยนะครับท่านมาให้เห็นใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะท่านทำให้รู้ว่าไอ้ที่รูปลักษณ์นะอย่าไปยึดติดจริงๆแล้วท่านไม่ได้เล็กอย่างนั้น จะเห็นว่าท่านเป็นสีทองเนี่ยองค์จริงท่านข้างในท่านไม่ใช่สีทองนะครับมันอีกอย่างหนึ่งนะแล้วแต่ว่าท่านจะให้เราเห็นแบบไหน นะคนไหนสงสัยจะได้เห็น ถ้าเข้าถึงท่านแล้วจะรู้ มีคนท้าทายที่อาจารย์บอกว่าอยากเห็นท่านสวดอิติปิโสประมาณ100 จบแล้วครับ แล้วอยู่ๆเขาหลุดไปเลยในภวังค์อ่ะไปเจอลานหญ้านะท่านองค์เบลอท่านยืนอยู่ลมหายใจแบบปืดปืดแล้ว <laughs> ประมาณทำให้เขารู้เลยว่าเนี่ยอยากเห็นใช่ไหมเราก็ไม่กล้าเข้าไปเห็นอีกเลยกลัว <laughs> กลัววัวจะชนแต่ถ้าไม่ชนหรอกครับท่านทำให้รู้ว่าเองสงสัยใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้าสงสัยเราจะได้รู้ นะครับลองขอดูนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย ผมว่าในประเทศนี้ไม่มีนะในไทยผมพูดอย่างนี้เลยนะไม่มีอีกมีที่นี่หนึ่งเดียวสำหรับผมนะครับ
เล่าเรื่องแม่ยายฟัง
อันนี้ก็คือพญาธนูทองเหมือนกันครับนี่ลืมเล่าอันนี้คือเกิดกับผมเองกับครอบครัวผมบ้านแม่ยายผมอยู่ที่พิษณุโลกอยู่ที่อำเภอชาติการ ก็คือคอมมิวนิสต์นะครับไอ้ผู้หญิงล่องกล้าเท่านั้นนะครับ เขาจะนับถือผี ฝั่งโน้นนะครับถ้าคนรู้จักนะพี่นับถือผีเลี้ยงผีอ่ะบรรพบุรุษอ่ะ ผม เอาพญาธนูทองอาจารย์ไปเป็นองค์บูชาน่าจะองค์ ขนาดนี้ครับองค์นั่งประมาณนี้แบบตั้งเนี่ยทุกสีเลยเห็นว่าไปบ้าน ด้วยความที่ว่าลืมไปถึงคือเอาขึ้นห้องพระเลย เอาขึ้นไปตั้งเรียงห้องพระเรียบร้อยแล้วลงมาข้างล่าง แม่ยายผมพอดีแกไปช่วยแฟนผมล้างจานทำร้านอาหารไงครับ อยู่ๆแกมานั่งที่โซฟาแล้วแกก็ เท้าใส่เอวอยู่เงี้ยผมก็ถามว่าแกเป็นอะไร แกบอกไม่รู้อยู่ๆนั่งล้างจานอยู่ดีๆเหมือนอะไรมาแทงแกแทงเสียบเข้าปุ๊บอย่างนี้เลย แกก็ตัวงออย่างนี้เลยพยุงตัวเองมานั่งเก้าอี้ครับยิ่งนั่งมันยิ่งเสียบยิ่งบิดขึ้นเรื่อยๆ มันงัดขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นมาลิ้นปี่อะไรอย่างเงี้ย หายใจก็ไม่ออกพูดก็ไม่ได้นั่งตัวเหลืองอยู่ ผมก็พาไปหาหมอ หมอบอกไม่เป็นอะไร อาจจะกรดไหลย้อนอะไรก็ไม่เป็นอะไรว่างั้น ผมมานึกขึ้นได้ ผมมานึกขึ้นได้ว่าน่าจะสาเหตุนี้หรือเปล่าผมรีบขึ้นไปห้องพระเอาขันห้าขึ้นไปขออนุญาตขอขมา ลูกขออนุญาตเจ้าที่ขอถ้าลูกทำผิดอะไรไปลูกขอโทษลูกไม่มีเจตนา พอผมวางขันห้าเสร็จผมลงมาไม่ถึง5 นาทีแม่ยายผมหายเลย หายดื้อๆเนี่ย แล้วผมก็ไปบอกแกว่าพอดีผมเอานี่มานะครับแกก็มา กระบาลผมอีกทีนึงว่าอย่าทำอย่างนี้อีกว่าที่นี่ มันเป็นเขาเรียกว่าวิญญาณไอ้ของบรรพบุรุษดูแลอยู่ คือเขาเจ็บเขาโดนทำร้ายเขาก็มาสื่อให้แม่ยายผมรู้ว่าเขาโดนนะ เพราะแม่ยายผมจะเป็นคนที่ว่า นับถือเลี้ยงผีอะไรอย่างนี้ครับ แต่แกก็ทำบุญนะไม่ได้ว่าไปแบบเล่นสายดำอะไรนะครับแต่ว่าเขานับถือมาอย่างนั้นเองแต่นี่ทำให้เรารู้เลยว่าสถานที่แต่ละสถานที่ ไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเลย ต้องดูก่อนว่าเขาอยู่ยังไง เขาก็อยู่ของเขาดีๆแต่คนที่ก็มีตาในเขาเห็นว่ากระเจิงหมดแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ฝันเลยอ่ะแม่ยายผมกับน้องแกมีหมด4 คนอ่ะในคืนนั้นฝันเหมือนกันทุกคนเลยฝันว่า ยายทวดที่เสียไปแล้วครับ บอกว่าให้รีบข้ามคลองน้ำมารีบข้ามมาให้หมดทุกคนเดี๋ยววัวจะชนฝันเรื่องเดียวกันหมดทุกคนเลย นะบรรพบุรุษมาเรียกเอาเลยครับเขาเจอไงเขาได้รับผลเขาก็มาบอกลูกหลานว่าเนี่ยเดี๋ยววัวจะชนนะให้รีบข้ามน้ำมาให้หนีเขาบอกอย่างนี้ ผมเนี่ยนั่งร้องไห้ผมสงสารเขา ไม่รู้จะพูดอะไร อันนี้คือทำให้รู้ว่า เราต้องขออนุญาตเขาว่าขอให้วิญญาณที่ดีดวงจิตที่ดีที่นี่ไม่รับผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยครับเราบอกเขาได้นะ จากนั้นไปผมเอาไว้บ้านเนี่ยผมไปไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยแม่ยายผมเขาก็ไม่ได้ว่ายกเลิกเลี้ยงผีอะไรเขาทำเหมือนเดิมแต่ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่าเราคุยให้เข้าใจ สิ่งไหนไม่ดีออกไปสิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วอยู่ได้เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับพี่ว่ามันเป็นเหตุเป็นผลไหมที่ผมพูดอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบอุปโลกตั้งเอาแบบ มุ่งมาให้เป็นของอาจารย์เรื่องดีไม่ใช่นะอันนี้พิสูจน์มา3 ปีแล้วพี่ที่เจอมามีแต่เรื่องดีเรื่องไม่ดีเนี่ย ไม่ได้เข้าใกล้เลยครับจากไม่ดีกลายเป็นดียิ่งดีดียิ่งไปอีก เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ ต้องลองเองใช้เอง มันบางทีเราไม่เจอกับตัวเราไม่รู้หรอกที่ผมพูดมันอาจจะฟังแบบสนุกสนุกไป ลองดูนะครับแต่อย่าท้าทายนะ <laughs> นี่อย่าท้าทายเด็ดขาดนะผมบอกนะ กับขาวเป็นดำดำเป็นขาวนะเราไปท้าทายท่านนะแต่ถ้าว่าอยากรู้เป็นประสบการณ์ได้พอได้อยู่แต่อย่าไปท้าทายนะอันนี้ผมไม่รู้เรื่องด้วยนะ <laughs> เพราะว่าแรงจริงครับเป็นมหาสะท้อนนะครับของอาจารย์เป็นมหาสะท้อนทั้งหมด ใครคิดไม่ดีกับเราไม่ต้องห่วงครับ แต่ถ้าเราเขาดีอยู่แล้วเราไม่ดีนะเราไปทำเขานะ เราเต็มๆเลย จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้พี่ <laughs> ครับผม อันนี้เฉพาะพ่อธนูทองนะครับ <laughs> เนี่ย องค์ที่ผมอันนี้เป็นสีทองอันนี้ผมไม่ค่อยได้ห้อยครับตอนนี้ แต่ถ้า คือมันแปลกตรงที่ว่า วันแรกเลยดีกว่าเนี่ยที่ผมมาบูชาองค์นี้อาจารย์เอไป ผมฝันว่าผมเดินเข้าไปในป่ามันเป็นถ้ำเหมือนเป็นถ้ำเดินเดินไปแล้วเจอพระนั่งอยู่บนโขดหินเหมือนท่านนั่งสมาธิอยู่นี่ครับผมเดินผ่านไปสักพักหนึ่งพระองค์นั้นเหมือนกับปล่อยอะไรสักอย่างจะเป็นพวกคุณไสยอะไรผมไม่รู้นะครับเป็นนก บินตามผม ผมตั้งสติได้ผมก็คว้าองค์นี้มาพ่อช่วยผมด้วยท่านพุ่งไปต่อหน้าต่อตาผมเลยนะพุ่งออกไปเนี่ย นกนั่นขนกระเจิงหมดเลย ร่วงเลยอ่ะคือทำให้เห็นคือท่านทำให้ผมรู้ว่า องค์นี้อาจจะเป็นองค์ที่คุ้มครองเอง คือจะป้องกันเองในเรื่องของคุณไสยท่านจะเด่นมากสีดำคงกระพันกันคุณไสยเนี่ยสีดำจะเป็นทางนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเมตตาโชคลาภเป็นทางเมตตาโชคลาภไป แต่ก็มีเหมือนกันนะครับพวกกันคุณไสยมีเหมือนกัน แต่ถ้าเอาหน้าที่โดยตรงสีดำ อาจารย์เสกเขาจะไปตามสีครับ เขาจะให้ฤทธิ์ตามสีแต่ถามว่าถ้าเอาดูจริงๆอ่ะสีแดง อันนี้คือฤทธิ์เรื่องของกสิณไฟครับแต่ทุกองค์มีกสิณไฟหมด นะครับแรงหมดเอาจริงๆอ่ะแต่ถ้าสีดำเนี่ยคือเหมือนเขาให้ผมรู้ว่าต้ององค์นี้นะเว้ยประมาณเนี้ย ขนาดผมมีองค์ใหญ่ที่ตั้งบูชาอยู่ที่ออฟฟิศเหมือนกัน ผมไม่ยกองค์นั้นขอว่า คือฝนตกฟ้ามันร้องแล้วมันขนองมากครับเปี้ยงป้างเปี้ยงตั้งไป ผมขอองค์นั้นไม่ได้นะแต่พอผมยกองค์นี้ขึ้นนะหนีออกไปห่าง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 ไปเลยนะครับทันทีเลยนะไม่ถึง5 นาทีฝนหนีออกไปเลยเนี่ย ท่านระบุว่าต้ององค์นี้ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน ทั้งที่เป็นสีดำองค์ใหญ่ประมาณนี้ครับองค์ตั้งประมาณนี้ ผมยกขอไม่ได้แต่องค์นี้ผมยกขึ้นอ่ะทันที เหมือนท่านแบ่งหน้าที่ผมไม่รู้นะผมไม่รู้เหมือนกันนะผมคิดอย่างนี้นะ ถ้าจะใช้องค์นี้นะสำหรับเองในเรื่องของกันอาจจะประมาณนี้อันนั้นคือเขาคุ้มครองบ้านเรือนไป คนหน้าที่แล้วอย่าไปยุ่งอะไรน่าจะประมาณนั้นนะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับ องค์เล็กผมมีครบสี
แล้วเราต้องบูชายังไงอะคะ
คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าครับ9 จบ เท่านั้นพอครับ
ก็คือสวดทุกวันก่อนใช้อย่างเงี้ย
ครับก็อาราธนาศีลห้าครับผมเวลาเราสวดมนต์อาราธนาศีลห้าก่อน ศีลห้านะครับอาราธนาศีลห้าแล้วก็ ไอ้คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า จะเป็นคาถากำกับของไอ้พญาธนูทองหรือว่าวัตถุมงคลของอาจารย์เอทุกอย่างใช้มงกุฎพุทธเจ้ากำกับได้ครับ อันเดียวกันเลย อันนี้เป็นองค์คู่กาย ถ้าใครรู้จักผมก็น่าจะรู้ประวัติตรงนี้ พอสมควรแล้ว เจอ ลบกันมาจนกรอบลานหมดแล้วเนี่ยออกหน้างานตลอด ใส่ครั้งแรกเนี่ยเขินรู้สึกเขินๆนะแต่พอเรามานึกถึงว่านี่คือครูอาจารย์เราเนี่ยไม่มีคำว่าอายใครมองเดินผ่านยิ้มเอาเนี่ยใส่ให้ดูเลยแต่บอกเนี้ย <laughs> ไปคุมงานลูกน้อง200 300มันลูกพี่ห้อยวัวธนูลูกพี่แบบนี้อย่างนี้แต่ที่ยังอยู่บอกเนี้ย <laughs> ประมาณนี้ครับ ลูกน้องผมเนี่ยถ้าเห็นองค์นี้เขารู้หมดนะครับที่หลุมห้อยเขารู้แล้วเราว่าเนี่ย คือถ้าองค์นี้อยู่หน้างานเนี่ยไม่ต้องกลัวเขาบอก <laughs> ไม่ต้องกลัว แต่เราก็ต้องทำบุญด้วยนะครับมันอยู่ที่เราด้วยนะ ผมชอบ สวดมนต์ ก็มีข้างในที่ผมชอบด้วยแต่ว่าอันนี้จะออกไปข้างนอกให้เป็นประธานข้างนอกครับ เรื่องฟ้าฝนเรื่องพวกอวมงคลนี่ สำหรับผมนี่คือเชื่อขนมกินได้เลย เอาง่ายๆเลย แต่เราต้องถึงท่านนะครับเราต้องศรัทธาให้ถึงนะครับเราอย่าไปลังเลว่าเราไปอายเราไปแบบเคอะเขินอย่างนี้ไม่ได้ผลนะครับมันอยู่ที่กำลังใจเรายิ่งเรามั่นกับท่านมากเท่าไหร่อ่ะมันแรงส่งของเรามันจะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เหมือนจูนสัญญาณนะครับจูนสัญญาณกันอ่ะถ้าเราถือท่านถึงท่านเราเชื่อท่านจริงๆอ่ะไม่ได้เชื่อแบบตามเขาแบบตามกระแสอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันจะดีครับ มันก็เป็นเหตุเป็นผลประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้บอกว่าสีทองไม่ได้กันไม่ได้ป้องกันนะไม่ใช่อย่างนั้นครับแต่ว่ามันถูกโฉลกกับองค์นี้ แล้วท่านก็ให้ผมเห็นแล้วว่าถ้าจะใช้ใช้องค์นี้สำหรับผมอ่ะ คือฝันให้เห็นเลยนิมิตให้เห็นเลยเป็นอย่างเงี้ย ต้องเจอกับตัวครับ สักครั้งหนึ่งก็ได้ก็จะรู้ว่าเนี่ย ที่ผมพูดอ่ะผมไม่ได้พูดเกินจริง ใช้จนกรอบจะแตกหมดแล้วนะยันเริ่มสีเปลี่ยนอากาศเข้าได้นะ <laughs> สียันเริ่มจะลอกแล้ว องค์อื่นแบบนี้อาจจะมีหลายองค์นะอาจจะมีอาจารย์ทำไว้อาจจะหลายองค์10 องค์20 องค์แต่สำหรับผมต้ององค์นี้เท่านั้น เหมือนกับท่านล็อกไว้แล้วอย่างนี้ครับเลือกไว้แล้วว่าองค์เนี้ยคู่ชีวิตเองคู่กายนะใช้ในการทำงานนี้ครับใช้ป้องกันต้ององค์นี้ อันอื่นก็แล้วแต่ความชอบเราไปประมาณนี้นะครับ จับดูได้นะครับ <laughs> ขอบารมีท่านได้ครับพี่นี่แหละ สีทอง ถ้าไม่ศรัทธาจริงไม่กล้าห้อยครับรุ่นนี้ มันจะใหญ่ครับมันจะดูแบบ นะดูเราบางทีเราอาจจะไปเขินอายอะไรอย่างเงี้ย พี่กล้าห้อยไหมผมถามพี่ก่อน <laughs> เอาถามตรงพี่กล้าห้อยไหมอ่ะได้ไหมพี่ก็ยังไม่กล้าห้อย มันรู้สึกเขินๆอยู่ใช่ไหมครับนั่นแหละนั่นแหละคือเรายังอาจจะยังไม่ถึงแต่ถ้าองค์เล็กอาจจะได้ใช่ไหมครับประมาณนั้นนี่แหละ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่มันก็ไม่ยาก <laughs> แต่อันนี้เป็นอย่างนี้ พี่กล้าห้อยไหมครับ ถามพี่ตรง
ใหญ่แต่ยังอยากได้ลูกองค์เล็ก
ๆน่าใช่ไหมเอาทำไมถึงบอกว่ายังไม่กล้าห้อยขนาดนี้
ต้องเอาไว้ข้างใน
เอาไว้ข้างใน
ไม่ได้ดีต้องออกนอกครับต้องให้ท่านรู้ว่าเฮ้ยศรัทธาจริงนะอะไรประมาณนี้ มันมีพี่คนนึงเขาเป็นคนเลี่ยมนี่แหละเขาองค์นี้เป็นประธาน แล้วก็เป็นสามห่วงอะไรของเขาอะครับนั่นเยอะกว่าผมอีก นี่สาขาหลักของเขาย้อย <laughs> ไปอีกของผมเนี่ยองค์เดียวนะประมาณนี้ แรกๆก็มองผมห้อยเข้าห้างเดอะมอลล์บางกะปินะ ผมเดินผมไม่สนผมไม่สนใครอะ <laughs> เขาก็มองผมว่ามองไม่ดี ว่าเราศรัทธาครับเรารักของเราอะ กลางคืนผมก็มากอดเอาแนบเหน็บกอดนอนอย่างเงี้ยอยู่เงี้ย นั่นคือเราถึงท่านละ <laughs> ประมาณนี้แหละครับ
ถือก็ได้ครับพร้อมแล้วครับ ครับสวัสดีครับพี่ ก็ผมก็เป็น ลูกศิษย์อาจารย์เอเหมือนกันนะครับแล้วก็ผมได้มีโอกาสมาเรียนเมื่อน่าจะประมาณเนี่ยตอนนี้ก็เข้าปีกว่าๆแล้ว ก็เมื่อปีก่อนก็คือเปิด เรียนแบบนี้แต่เป็นรุ่นสองผมได้มี มีโอกาสมาศึกษาศาสตร์พลังงานพุทธคุณรุ่น2กัน คือผม ก็ค่อนข้างจะเชื่ออะไรยากเหมือนกันแต่ว่ามันมีอยู่จุดหักเหหนึ่งในชีวิตคือ ไอ้ช่วงก่อนโควิดก็คือทำงานทำการอะไรมันไม่ค่อยได้เลยมันก็เลยเหมือนแบบเอ้ยมันชีวิตมันเครียดอะมันเครียดมากจนแบบว่าเราไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไงเราก็นอนไม่ค่อยหลับเราก็เลยเริ่มฟังธรรมะเริ่มแบบ เริ่มศึกษาเริ่มแบบสวดมนต์นะครับแล้วมันก็อาจจะมี อะไรไม่รู้อะไรมันดลให้ผมมาเจออาจารย์เอก็เป็นเจอในช่องทางของ YouTube ก่อน เราก็เลยอยากรู้ว่า ไอศาสตร์พลังพุทธคุณนี่มันมีจริงไหมอะไรเงี้ยจากเราที่เราเริ่มสวดมนต์แล้วเราก็มาลองทำตามดู แล้วก็ปรากฏว่าเอ้ยว่ะมันก็มีคลื่นพลังงานเนี่ยในการที่ส่งให้พระเนี่ยมันกระเด้งจริงๆผมก็ลองเลย ในศาสตร์เขาบอกว่าให้ทำอย่างนี้ท่องคาถาปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยผมก็ขึ้นไปลองที่ห้องพระเลย ก็ปรากฏว่าตะกรุดมันกระเด้งกระดอนกระเด็นหายไปหมดเลยผมก็เฮ้ยอะไรมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนี่หว่าผมก็เลยเอาไงดีเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมากราบอาจารย์เขาแล้วแล้วมันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ว่าอยู่ใกล้ๆพอดีผมก็เลย มากราบอาจารย์ พอมาบูชาวัตถุมงคลอาจารย์เนี่ย ผมก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะได้ฝึกช่วงไหนนะเพราะว่าเขาเหมือนเพิ่งเริ่มฝึกไปก็เผอิญอาจารย์ก็เปิดเรียนพอดีผมก็มาลงเรียนศาสตร์พลังพุทธคุณแต่ว่าครั้งที่แล้วอ่ะมันจะไม่ได้แบบ มันจะไม่ถึงตัวแบบเนี้ยคือมันจะเป็นห้องใหญ่แล้วก็เป็น100 กว่าคนมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าดูไม่ค่อยทั่วถึงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยรุ่น3ที่เปิดมาเนี่ย จะเชื่อมกันได้ทั้งประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเหมือนดูกันทั่วถึงมากกว่ามันจะไม่เหมือนกับตอนที่ว่า เป็นห้องเยอะๆผมก็ ศึกษาศาสตร์นี้ไปจน วันนั้นนะผมก็ทำแต่ว่ามันทำได้ก่อน วันที่จะเรียนพอดีอาทิตย์หนึ่ง ก็เลยเอาศาสตร์นี้แหละมาใช้แล้วก็จะได้เดี๋ยวจะได้รับแจกเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาเป็นองค์ครูเนาะ แล้วผมก็ฝึกศึกษาไปเรื่อยๆ ในขณะที่ศึกษาเนี่ยเราก็พาแฟนเราไป ทำบุญอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้ได้ยินอาจารย์พูดถึงเรื่องเทวรูปพอดีผมก็มีประสบการณ์พอดีจะมาเล่าให้ฟังเรื่องกับเทวรูป ก็ได้เดินทางไปวัดวัดหนึ่ง วัดนั้นอยู่แถว น่าจะพระราม2ผมไม่แน่ใจอ่ะ แล้ววัดนั้นเขาก็มีปกติอะไรให้ไหว้เป็นเทวรูปเป็นอะไรแต่ครั้งนี้ที่มันก็ไม่น่าจะไหว้นักแต่เราก็ไม่รู้ด้วยความไม่รู้ไงก็เดินเข้าไป ไอตัวผมอะยังไม่ทันอะไรผมเห็นแฟนผมเขาเข้าไป ยืนละประชันหน้ากับเทวรูปละเป็นลูกกงอะนะแล้วเขาก็กั้นไว้แล้วก็เป็นเทวรูปเยอะๆๆๆๆมันก็เป็นที่ล้างๆหน่อย เขาก็ไปไหว้อะไรของเขาไม่รู้ตอนนั้นเราก็ จับพลังพุทธคุณได้แล้วแหละแต่เราไม่ได้ใช้ก่อนศาสตร์เนี่ยคือเราก็ไม่รู้ไงพอเราเดินเข้าไป ปรากฏว่ามันมีคลื่นพลังอะไรไม่รู้อะมันกระแทกผม มันเป็นแบบวุบขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ขนผมก็ลุกหมดเลยนะแล้วมันก็หายไป ผมก็เลยยังแซวเขาอยู่ว่าเอ้ยขอพรอะไรวะทำไมขอตั้งจิตตั้งใจขอจังอะไรเงี้ยผมก็คิดว่า เทวดาเขาให้พรแต่พอสักพักไม่ใช่ก็เดินกลับมาคุยกันบอก แฟนผมก็บอกว่าเอ๊ะทำไมตอนขอมันเหมือนมีอะไรดำๆมันยืนบังหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบในความมืดที่หลับตาตั้งจิตขอ บอกมันดีหรือเปล่าผมก็อย่าคิดมากเลยอะไรก็นอนกลับบ้านไป ใช้ชีวิตปกติแต่ระหว่างนั้นอ่ะแฟนผมเขาก็เริ่มมีอาการแบบ ซึมเศร้าอ่ะเหมือนประมาณแบบว่าทำอะไรก็ sensitive อ่ะเขาเรียกว่า sensitive แล้วกันครับแบบว่าขี้น้อยใจขี้แบบขี้งอนขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ยจะเริ่มแบบว่าไม่ค่อยอยากพูดด้วยทำอะไรก็จะแบบว่าสังกตายไปหมดอ่ะเริ่มแบบ อยากอยู่คนเดียวอยากร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือน sensitive แล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรแต่ ทุกๆวันนะผมจะนอนฟังบทสวดมนต์ของอาจารย์นะครับ ใน YouTube อ่ะผมก็จะนอนใส่หูฟังฟังนะแล้วผมก็จะทำสมาธิไปด้วยก็คือหลับไปในดูลมหายใจแล้วก็หลับ ไอในขณะที่เราหลับอ่ะ กึ่งหลับกึ่งตื่นนะมันจะเหมือนมีสภาวะหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แฟนผมเขาก็มาตีผมเลยนะบอกเบาๆเดี๋ยวลูกตื่นผมก็งงเบาอะไรวะผมก็คิดว่าไอ้หูฟังอ่ะผมเปิดดังขนาดนั้นเลยเหรอมันเดี๋ยวลูกตื่น ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็ปิดเลยปิดแล้วก็หลับไปเลยเพราะเรากำลังจะหลับอยู่แล้วพอเช้ามาผมก็ยังเอะใจอยู่ว่าไอ้หูฟังเนี่ยมันดังขนาดนั้นเลยเหรอผมถามเมื่อคืนเป็นไรเนี่ยมาตีทำไมแบบเขาตีเลยนะ เขย่าให้ผมแบบเนี่ยผมก็บอก เมื่อคืนเป็นไรเนี่ยก็ฟังตั้งหลายคืนไม่เคยบ่นผมเขาก็บอกว่าก็เมื่อคืนน่ะขู่อะไรไม่รู้แบบผมทำเสียงแบบรับคำรามออกมาฮ่ำฮ่ำหึ่มผมก็เฮ้ยใช่เหรอบอกจริงบอกผมไม่รู้ตัวนะผมไม่รู้ตัวผมแล้วผมก็ยังไม่หลับนะเพราะผมมาดูลมของผมว่าผมยังไม่หลับแต่ผมว่าไม่รู้ตัวว่าผมไปหึ่มฮ่ำอะไรตอนไหน ก็เลยผมว่าไม่ใช่แล้วก็เลยว่าพาเขามาหาอาจารย์เพราะตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้มาทางนี้คือผมมาเรียนคนเดียวก่อนก็เลยมาหาอาจารย์คือพอมาอาจารย์มาเช็คพลังงานปรากฏว่าจริงๆด้วยไอในที่เราไปขอพรมาครับเผอิญเราก็ถ่ายรูปไว้เนาะตามวัดไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ใช่เทพเลยมันจะเป็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะแต่อยู่ในนั้น เยอะมากเลยใช่ทั้งหมดอ่ะแบบ ทั้งหมดไม่ใช่เทพเลยแล้วสิ่งที่เขาไปขอเขาก็เหมือน เปิดทางให้เข้ามาในตัวเขาสรุปก็มีวิญญาณตามมาจริงๆก็ต้องให้อาจารย์อ่ะมา มาเหมือนแบบว่าเชิญแบบว่าส่งเขาอะนะแต่ในขณะที่ส่งอะอ๋อผมก็รู้แล้วว่า องค์ปู่เวทเดี๋ยวที่ทุกคนพวกพี่ๆจะได้รับแจกครับองค์ปู่เวทที่มาเป็นองค์ครูเราอ๋อยานบารมีท่านเนี่ยในการศึกษาศาสตร์พลังพุทธคุณเนี่ยเราสัมผัสกับยานท่านตรงๆยานท่านจะอยู่คุ้มครองเราด้วยก็เหมือนกับว่าท่านเหมือนเตือนท่านมาแล้ววันนั้นที่มาไล่อะท่านก็ลงผ่านผมนะ อันนั้นเราก็เลยรู้ว่าอ๋อปู่ท่านมาเตือนแล้วนะว่าไอ้ที่ไปขอมาเนี่ยคืนนั้นเลยนะคือไปไหว้เสร็จแล้วคืนนั้นมาแล้วเขาแบบ มาแบบพึ่งที่แบบว่ามีแต่ผมไม่รู้ตัวผมหรอกผมก็คิดว่านอนไปก็เลยรู้อ๋ออันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วมันเป็นเรื่องจริงแฟนผมเขาเลยเริ่มแบบ เริ่มอยากรู้เรื่องเริ่มอยากสนใจก็เลยมาเข้าพิธีสวดมนต์เข้าพิธีอะไรอย่างเงี้ย มาเรื่อยๆบ่อยๆเข้าเขาก็เลยฝึกจับพลังด้วยเลยทุกวันนี้เขาก็ จับพลังถือว่าได้เก่งมากแล้วครับก็ใช้ศาสตร์เนี้ยช่วยดูแลคนในบ้านกันไปใช่ มันก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ว่าจริงๆมันมีประโยชน์มากแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้จะพูดกับใครได้อธิบายอะไรได้ง่ายๆครับแต่ว่า ไอ้พวกเนี้ยมันมีอยู่ใกล้ใกล้ตัวเรามากเราก็เป็นที่ที่แบบเราเตือน คนในครอบครัวเราได้อย่างวัดนู้นวัดนี้วัดนั้นอ่ะ สมมติถ้าผมจำไม่ผิดจะชื่อวัดทรงธรรมนะอยู่ฝั่งนั้นนะอันนี้เราก็บอกกันไว้เป็นภายกันแบบการภายในเนาะแล้วก็ มันก็มีอีกหลายๆครั้งหลายๆคราวที่แบบว่า ไปเที่ยววัด วัดหนึ่งก็ อันนี้ไม่ มันอยู่แถวแถวสระบุรีนครนายกอะครับนั้นก็เขาดังเรื่องท้าวเวสสุวรรณ แต่ข้างในก็ไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณอีก อันนั้นพอปกติผม ไปวัดเนี่ยผมจะแบบ อยากไปไหว้นู่นไหว้นี่ไหว้นั่นแต่ว่าพอเผอิญเราศึกษาศาสตร์นี้มามากๆอ่ะเราเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันก็เหมือนมีครูบาอาจารย์เขาแบบเตือนไม่ให้ไปไม่ให้ลงอะนะ ไอ้พวกคนพวกรุ่นน้องๆผมอะเขาก็ไปไหว้อะไรกันเสร็จอะผมก็ ไม่เอาอะไม่ไปอะผมหงุดหงิดมากเลยอยากจะกลับบ้านอยากจะขึ้นรถผมมาโอเคตอนที่ว่าเขาขึ้นรถกันแล้วอะ ออกจากที่นั่นอะผมก็เลยรู้สึกว่า มันออกไปแล้วเว้ยมันแบบว่าได้กลับบ้านสักทีแต่ในขณะที่กลับอะ มันเหมือนแบบว่า ผมมาหาวตั้งแต่สระบุรียันมาถึงนนทบุรีเลยแบบหาวอยู่นั่นแหละหาวน้ำตาไหลวอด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 แล้วแบบ จนน้องก็ถามบอกพี่ง่วงหรือเปล่าเนี่ย บอกเฮ้ยไม่ได้ง่วงแต่กูไม่รู้ว่าเป็นอะไรผมก็บอกไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยรู้สึกว่า แต่รู้แล้วว่ามันต้องมีอะไรมาไม่ดีอ่ะ พอกลับมาถึงบ้านแล้วก็มาไล่เช็คพลังงานโอ้จริงๆด้วยแบบว่าการที่เราลงไปลงถ้ำอีกมันก็จะมีพวกสิ่งที่เขามองไม่เห็นเขาเรียกว่าอมนุษย์คือพอผมเช็คไปเนี่ย พอหลังๆที่ผมมาเข้าพิธีสวดมนต์ของอาจารย์บ่อยๆเข้ามันก็จะเหมือนแบบเหมือนบารมีเราได้ถูกเปิดอย่างเงี้ยครับพอเราเช็คพลังงานไปเนี่ยภาพมันขึ้นมาเลยว่าโอ้มันเป็นตัวนี่อยู่นะอยู่กับลูกอยู่กับหลานเรานะอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าก็จะมีคนที่ไม่โดนก็มีเพราะว่าเอามีดของอาจารย์พกลงไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ก็บางทีก็รอดแต่ว่าเด็กๆอ่ะส่วนใหญ่ลงถ้ำอะไรเงี้ยเขาไอ้พวกนี้มันไม่สนใจมันเกาะหมด พอมาก็ต้องมาเดือดร้อนให้อาจารย์นะพามาหาอาจารย์อีกแต่ว่ามันเป็นจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้รู้ไว้ว่าบางทีมันเราไหว้แล้วเรามันไม่ได้พาไปทางเจริญหรอกอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกที่มันเป็นข้อคติเตือนใจไว้ อย่างว่าผมก็เอะใจแล้วว่าอ๋อทำไมเราหาวน้ำตาไหลมันเป็นอาการเหมือนเทวดาเขาอยู่ใกล้ๆเหมือนเวลาเราสวดมนต์มากๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีแบบอาการหาวน้ำตาไหลเยอะๆเยอะๆเงี้ยผมว่าเราขับรถอยู่ทำไมเป็นอย่างนี้วะอ๋อเหมือนแบบครูอ่ะเขาเหมือน มาคุมเรามาบังเรามาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่า มีไม่ดีขึ้นรถมานะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อผมก็เริ่มเข้าใจแล้วศาสตร์เนี้ยมันยิ่งศึกษาไปมันจะยิ่งแบบ น่าทึ่งขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกใช่ครับก็จริงๆอยากจะให้ทุกคนลองศึกษานะครับแล้วก็อยากจะ ขอให้สำเร็จแล้วกันวันนี้เพราะส่วนใหญ่เขาก็สำเร็จกันนะพี่ครับก็ลองขอครูบาอาจารย์ดูครับผมก็จริงๆแล้วโดยเรื่องทั่วไปมันก็มีประมาณนี้แต่ว่ามันมีอีกหลาย หลายเรื่องแต่จริงๆแล้วไม่อยากจะเล่าเดี๋ยวมันจะยาวไปใช่ ล่าสุดนี่ที่ไป พระป่ามาก็มีเหตุการณ์อีกอะไรอย่างนี้ครับ มันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมัน มีพี่คนหนึ่งเขาไปนอนกับผมแหละที่พระป่าน่ะกลับไปกับอาจารย์แล้วแบบว่า เราก็ไม่รู้ห้องนะแต่ว่าทั้งหมดน่ะสายพลังพุทธคุณเราเขา ในโรงแรมเนี้ยก็คือเช่ากันหมดแต่ผมไม่รู้หรอกว่าห้องอาจารย์อยู่ไหนคราวนี้มีพี่คนหนึ่งเขาอาการแปลกๆอ่ะหลังจากที่ไปทำบุญมาเขาแยกตัวออกไปไหว้ที่อื่นไง เขาก็เริ่มทำตัวแปลกๆก็อยู่ในห้องกับผมอ่ะเป็นผมก็คุยเขาเอ๊ะทำไมพี่เขาแปลกๆไปวะวันเนี้ยเราแยกกันแป๊บเดียวเองนะแยกกันตรง อาจารย์สวดมนต์เสร็จถวายพระป่าเสร็จอะไรเงี้ยเขาแยกกันไปกินแล้วก็มากินข้าวพร้อมกันเอ๊ะทำไมเขาทำตัวแปลกๆเขา กระวนกระวายเขาเป็นอะไร แล้วก็เหมือน พยายามจะเอาน้ำให้ผมกินเขาก็เหมือนไปเสกน้ำอะไรไม่รู้ให้ผมกินผมเอ้ย ไม่ใช่แล้วผมจับมา น้ำก็รู้แล้วว่าน้ำมันไม่ใช่อ่ะผมก็เลยแบบ ตอนนั้นนะคิดถึงอาจารย์นะโดยที่อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเป็นวิทยาทานนะ โดยที่ผมไม่รู้ว่าอาจารย์นอนไหนอ่ะแต่พี่เชื่อป่ะ คือพอปิดประตูไปแล้วอ่ะผมไม่เอาโทรศัพท์ไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่กล้าเข้าไปเอาเดี๋ยวพี่เขาจะสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ๆเขาจะให้ผมมาเอาน้ำให้ผมกินเสกน้ำเลยเขาเสกเดี๋ยวนั้นเลยนะแต่ผมไม่กินผมว่าน้ำมันไม่ใช่แล้วพี่เขาเป็นอะไรไม่รู้ แล้วเราปิดประตูแล้วก็ถือน้ำไป เราเอาไงดีวะไปหาอาจารย์แล้วเราจะไปยังไงวะโทรศัพท์จะเข้าไปเอาดีไหมเดี๋ยวเขาก็สงสัยแต่ด้วยจิตที่มัน คิดอะไรไม่รู้ผมเดินดุ่ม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 ลงไปอ่ะ คนละตึกอ่ะผมไปเคาะห้องอาจารย์ถูกอ่ะเนี่ยผมงงเนี่ยอาจารย์ยังบอกเอ้าวิ่งมาได้ไงผมไปเคาะห้องแรกเลยปังปังผมกะว่าถ้าไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวจะมันก็ต้องเป็นคนในกลุ่มเราแหละว่าพอรู้ไหมว่าอาจารย์อยู่ไหนแต่เปิดมาเป็นอาจารย์หญิงเป็นพี่มดเปิดมาอ้าวบิ๊กมันทำอะไรเนี่ยจิตอ่ะจิตเราอ่ะมันสามารถ มันสามารถมันจริงๆมันพิเศษมากครับมันดุ่ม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 ไปหาจนได้นี่ผมก็จะเล่าไว้ให้เป็นวิทยาทานนะเป็นว่าถ้าเราศึกษากันไปจริงๆแล้วอ่ะจิตเรามันมีอานุภาพเหมือนกันเช่นเดียวกันครับผมก็โดยส่วนรวมก็เป็นประมาณนี้และอาจารย์ก็มาช่วยเหมือนเดิม <laughs> แก้ให้เหมือนเดิมใช่ครับผมมีประมาณนี้ครับขอบคุณครับผม ครับ
อะไรโย
โอ้
รับประเคนก่อน
ไม่อาจารย์
เดี๋ยวก็เลยตกใจ
เฮ้ยไม่มีใครกดให้กดเองดูดิ